สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยว วันนี้นะคะเราจะมาทำการแจกโค้ดใหม่ล่าสุดนะคะ ใส่ได้ 100% นะคะ โดยการที่เรานะคะไปทำการรวบรวมโค้ดมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันดีกว่านะคะ แล้ววันนี้นะคะมีโค้ดรับสกิน Heroic ฟรีนะคะ 6 ตัวนะคะทุกคนก็กดไลค์นะคะ แล้วก็ดูคลิปนี้จนจบนะคะเดี๋ยวเข้ามาแลกโค้ดกันดีกว่าค่ะ โค้ดวันนี้นะคะ เยอะมากค่ะทุกคน เดี๋ยวกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเวลาเราเอาโค้ดใหม่ๆมาให้นะคะทุกคน มาเริ่มกันที่โค้ดแรกเลยนะคะ นี่ กดวางนี่ กดแรกนะคะ แลกโค้ดสำเร็จใส่ได้จริงนะคะ แล้วก็สามารถกดหยุด pause แล้วก็ค่อยๆทยอย capture ไว้ได้นะคะ ต่อไปโค้ดที่2นะคะ กดแลกไปก่อนนะคะ แลกโค้ดสำเร็จนะคะทุกคน หลายคนบอกว่าไม่มีแบบให้เอาอันนี้หรอแบบ ให้ข้อความคัดลอกแล้วก็ ทยอยแคปไปเอานะคะ แล้วค่อยแบบไปนั่งพิมพ์หรือว่าไปนั่งแบบ ใช้แบบเราทำคลิปสอนสแกนไปแล้วนะคะ ว่าสแกนยังไงให้มันไวๆนะคะแลกโค้ดนะคะ โค้ดที่3นะ เราจะปล่อยทิ้งไว้สักแป๊บนึงนะคะเผื่อคนที่ แคปไม่ทันนะคะทุกคน โค้ดเยอะมากจริงๆนะคะ วันนี้แบบช่วงนี้โค้ดเยอะมากจริงๆ จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆเลยนะคะ กดเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคน นี่นะคะ แลกโค้ดสำเร็จ ยังไม่หมดนะคะทุกคน เหลืออีกเยอะมากโค้ด มาค่ะทุกคน ใส่ได้จริงแน่นอน 100% นี่นะคะ แลกโค้ดสำเร็จ แลกกันให้ดูเลยนะคะ ไม่แบบ ไม่หลอกตาไม่อะไรนะทุกคน นี่มา นี่ กดวางไปเลยนะคะ แลกโค้ดสำเร็จแล้วนี่ เหลืออีก2โค้ดนะคะ กดวางไปค่ะทุกคน นี่แลกโค้ดสำเร็จแล้วนะคะ ต่อไปนี้นะคะเป็นโค้ดสุดท้ายนะคะ ถามว่าจะมีคนใส่ทันไหมทุกคน เพราะว่าเป็นโค้ดที่เขาจำกัดสิทธิ์แลกเป็น skin heroic ฟรีนะคะ 6 ตัวแต่จำกัดแค่ 10,000 สิทธิ์เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้นะคะ คือใส่ไม่ทันนะคะ หรือว่ามีคนใช้ไอเทมนี้หมดแล้วนะลองกดไปนะคะนี่นะคะ คือโค้ดนี้แลกถึงขีดจำกัดสูงสุดแล้ว อันนี้ขนาดเราแบบรีบเอามาทำคลิปแจกเลยนะคะ แต่เราอะ ยังใส่ทันอยู่นะคะ เพราะว่าเรารีบใส่มากๆทุกคนรีบใส่ นี่นะคะ คือใครดวงดีก็คือใส่ทันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันดีกว่าค่ะ มาตรง RoV Reward นะคะ มีทั้งหมด 8 ชิ้นนะคะ ทุกคนเยอะจริง กดรับ อันนี้เป็นลูกแก้วนะคะ โค้ดที่ 1 มา ต่อไปเป็นอิโมจิรวมพลัง แล้วก็กรอบรูปนะคะ ทุกคนตาลเชิญกรอบรูป แล้วกดเปิดดีกว่านะคะ ว่าจะได้กรอบรูป โอ้น่ารักนะเนี่ยทุกคน อันนี้นี่น่ารัก กรอบโปรไฟล์ปีใหม่ โอ้น่ารักมากทุกคน ถาวรแล้วก็มีคัมภีร์นะคะ แล้วก็มีท่าเต้น นี่ เปิดไป เอาเรามีครบหมดแล้วทำไงดีเนี่ยทุกคน <laughs> ลองสมมติว่าเรากดเลือกมา1อันแล้วเราก็จะได้รับเพชร1เพชรนะคะ แล้วก็อิโมจิซิปค่ะ แล้วก็อิโมจิอลิสว้าวอังเปานะคะ อันสุดท้ายก็คือ ตาอัญเชิญ skin นะคะทุกคน แต่รูปมันไม่โหลดอ่ะแล้วกดยืนยันเราไปตรงกล่องนี้ก่อนนะคะว่ารูปจะขึ้นไหม รูปบั๊กมากนะคะทุกคน บั๊ก เดี๋ยวมันบั๊กเหรอ ดาวน์โหลดทั้งหมด ก็ มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ยทุกคน เราอยากให้รูปมันขึ้นอ่ะ เราลองดูที่คลังอีกรอบนะ อ๋อรูปก็บั๊กเหมือนเดิมนะคะทุกคน เอาเป็นว่าใช้นะคะ กดใช้ไป แล้วก็มี คัมภีร์ขั้นสูงด้วยนะคะทุกคน หรือว่าถ้าใครไม่อยากได้ skin ก็สามารถเลือกรับเป็นคัมภีร์ขั้นสูงได้นะนี่ โหดโหดเวอร์ โหดมาก หลายคนขอโค้ดคัมภีร์ขั้นสูงนะคะเนี่ย กระตุกมากนะคะ ตั้งแต่กดดาวน์โหลดไป เราเอาตัวนี้แล้วกันนะคะ พ่อมด นี่ เดี๋ยวเราเลือกนะคะมา เปิดไปค่ะทุกคน ยินดีด้วยคุณได้รับ skin ใหม่นะคะ โอ้โห สุดยอดมาก เดี๋ยวตอนเย็นจะมีคลิปแจกโค้ดมาอีกนะคะ ประมาณช่วงดึกๆ ให้ท่านผู้ชมนะคะ กดติดตามแล้วก็กดเปิดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคน หากคลิปนี้ใครชอบก็ช่วยกัน กดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เอ้ยไม่ใช่6ตัวนะ ประมาณ ประมาณ 5 ตัวนะคะ แล้วก็เป็นโค้ดคัมภีร์ขั้นสูง1อัน คือเราจำผิดนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เราจะไปสู่ 100,000 sub ด้วยกันค่ะทุกคน ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ